รายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยาคมและโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงดอนอีจันทร์โรงเรียนเรียนรวม ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ถึงสองห้าหกหก ประเด็นที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ปี สองห้าหกสี่ถึงสองห้าหกหก ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ระบุการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีระเบียบคู่มือแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยนำมาใช้ได้อย่างเหมาะสม หนึ่งจุดสอง แนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษาที่สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัญหานำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการบริหารและดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการจุดเน้นของสพฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่ายและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางรูปแบบของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีรูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันและมีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผลการคัดกรองนักเรียน สาม ปีการศึกษาย้อนหลังต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลสารสนเทศที่แสดงผลการดำเนินงานการพัฒนาป้องกันแก้ไขปัญหาและส่งต่อตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน สาม ปีการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ มีข้อมูลสารสนเทศที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้รู้เท่าทันและป้องกันความไม่ปลอดภัยเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา ประเด็นที่ สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหนึ่ง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ มีวิธีการและเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีวิธีการจัดทำข้อมูลเพื่อคัดกรองจัดกลุ่มนักเรียน มีโครงการกิจกรรมแนวทางแก้ไขปัญหาส่งเสริมพัฒนานักเรียนครบทุกกลุ่มที่คัดกรอง มีตัวอย่างวิธีป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างน้อย สอง โครงการกิจกรรมแนวทาง มีตัวอย่างการส่งเสริมพัฒนานักเรียนอย่างน้อย สอง โครงการกิจกรรมแนวทาง วิธีการส่งต่อภายในและภายนอกที่มีประสิทธิภาพ การดำเนินงานแต่ละขั้นตอนเป็นไปอย่างมีระบบครบวงจร นำนวัตกรรมในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำไปใช้อย่างเป็นรูปธรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สองจุดสอง การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีวิธีการรู้จักนักเรียนและวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน มีวิธีการที่เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนภายใต้มาตรการ สาม ป ป้องกันปลูกฝังปราบปราม มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาครอบคลุมทั้ง สี่ ภัย มีแผนและแนวทางในการเผชิญเหตุในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสมและทันเวลา สองจุดสาม การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม มีข้อมูลที่แสดงว่านักเรียนทุกกลุ่มทุกคนได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต มีโครงการกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะชีวิต บูรณาการเสริมสร้างทักษะชีวิตในการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีข้อมูลที่แสดงว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านพฤติกรรมที่ดีขึ้น มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศการใช้พฤติกรรมเชิงบวกในการจัดการชั้นเรียนเสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน สองจุดสี่ การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ มีโครงการกิจกรรมที่คุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษา นักเรียนทุกคนได้รับการคุ้มครองด้วยรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม มีการเฝ้าระวังติดตามและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสมครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย มีแนวทางการดำเนินงานนำเด็กที่เสี่ยงและหลุดออกจากระบบเข้าสู่ระบบการเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ประเด็นที่ สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง ข้อมูลภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ มีภาคีเครือข่ายประกอบด้วยผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีวิธีการหรือแนวทางการทางงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภาคีเครือข่ายให้การส่งเสริมสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีวิธีการสร้างดูแลรักษาภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมให้ข้อมูลและวางแผนการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครอง ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมให้ข้อมูลชื่นชมและให้ขวัญกำลังใจการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สามจุดสาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมให้ข้อมูลและวางแผนการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมให้ข้อมูลชื่นชมและให้ขวัญกำลังใจการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ประเด็นที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัยพัฒนาทักษะชีวิตการคุ้มครองนักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในวิธีการและดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยและสามารถจัดกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการเสริมสร้างทักษะชีวิตแบบบูรณาการทักษะชีวิตเฉพาะปัญหาและสามารถจัดกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดโครงการกิจกรรม การคุ้มครองนักเรียนและการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่จุดสอง การนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิทินการนิเทศติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการคุ้มครองนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิต มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิทินการนิเทศติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำผลการนิเทศไปปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและได้รับขวัญกำลังใจจากการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง สี่จุดสาม การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนเพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีวิธีการและเครื่องมือประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างเหมาะสมนำวิธีการและเครื่องมือประเมินประเมินผลอย่างต่อเนื่องและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนางานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องมีการปรับปรุงพัฒนาวิธีการและเครื่องมืออย่างเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนมีผลต่อคุณภาพของนักเรียนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดลงสอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนจบการศึกษาทุกคนหรืออัตราการไม่จบตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลดลงอย่างต่อเนื่อง ไม่มีนักเรียนออกกลางคันหรืออัตราการออกกลางคันของนักเรียนลดลงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีทักษะชีวิตตามองค์ประกอบของสพฐกำหนดนักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยจากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับ ห้าจุดสอง นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้านและสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัยสถานศึกษามีมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษาตามหลักสามปป้องกันปลูกฝังปราบปรามนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนที่ประสบภัยจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ได้รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนที่ประสบภัยจากอุบัติเหตุได้รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิร้อยละแปดสิบขึ้นไปนักเรียนที่ประสบภัยจากการถูกละเมิดสิทธิได้รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนที่ประสบภัยจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจได้รับการดูแลช่วยเหลือ ห้าจุดสอง นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้านและสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัยสถานศึกษามีมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษาตามหลักสามปป้องกันปลูกฝังปราบปรามนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนที่ประสบภัยจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ได้รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุร้อยละแปดสิบขึ้นไป ห้าจุดสาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษาชุมชนและท้องถิ่นสถานศึกษาได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน